ครับจบไปแล้วกับการทดลองคุมทีม Newell's Old Boys นะครับ ทีมจากลีกสูงสุดของอาร์เจนตินานะใน Data Original นะครับ เซฟการทดลองนี้ผมสอยฟรีมา 2 ตัวแต่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็คือเป็นกองหลังทั้ง 2 ตัวเลยนะครับฟอร์ลอง บาสริตนูกับมารินอสโอซูไนดิสนะครับ ก็เป็นกองหลังตัวฟรีทั้ง 2 ตัวเลยนะ เพราะว่ากองหลังของ Newell's Old Boys ตอนเริ่มเกมเนี่ย ผมมองว่า ไม่น่าจะไหวก็เลยสอย 2 ตัวนั้นมา กักไปก่อนเผื่อเกมรับของเนเวลอ่ะไม่ดีจริงๆค่อยใช้ประมาณนี้ครับแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวสอยฟรีมาเลยนะ ต้องเรียกว่าแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ แผนตามนี้นะครับ ตัวสอยฟรีเนี่ยก็เหมาะที่จะเอามายืนเกมรับนะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยเพราะว่าค่าพลังค่อนข้างดีแต่ว่าอายุเกิน 30 แล้วทั้ง 2 ตัวเลย แต่ค่าพลังค่อนข้างสวยนะฮะใครที่เล่น ทีมเงินน้อยเงินไม่เยอะเท่าไหร่ก็สามารถเอา 2 ตัวนี้ไป ตรึงเกมรับของทีมได้นะฮะ ผล การทดลอง ของเซตนี้นะ ครึ่ง ฤดูกาลแรก Opening Stage นะครับ ก็ผงาดคว้าแชมป์ไปได้ครึ่งแรกนะครับ ด้วยการชนะ 14 เสมอ 1 แพ้ 4 นะครับ ยิงไป 49 ประตู เสียไป 21 ประตูนะครับ ส่วนรอบครึ่งหลัง Closing Stage เนี่ยพลาดแบบ น่าเจ็บใจมากเลยพลาด 2 เกมสุดท้ายนะ แพ้ 2 เกมสุดท้ายนะครับ ก็เลยร่วงจบอันดับที่ 3 ไปนะ ด้วยการชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 4 นะครับ ยิงไป 43 ประตูเสียไป 26 ประตูนะฮะ ทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังฤดูกาลเนี่ย ผมใช้ผู้รักษาประตู สองตัวนะครับ ครึ่งแรกตัวหนึ่ง19 เกมอีก 19 เกมหลังก็อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าผลงานเป็นยังไงนะฮะ ดาวซันโวนะครับ มี 2 ตัวของนีวิลจบอันดับ 3 กับอันดับ 6 นะ ด้วยการยิงไป 21 ประตู แล้วก็ 19 ประตูก็คือ2ศูนย์หน้าที่ ผมสลับกันให้ยืนในอย่างละครึ่งนะฮะ ก็ ผลรวมทั้ง 38 เกม นีเวลก็ อันดับ 1 นะฮะด้วยการชนะ 25 เสมอ 5 แพ้ 8 นะครับ แพ้ไปค่อนข้างเยอะนะ ยิงไป 92 ประตูเสียไป 47 ประตูนะครับ มาดูผลงาน รายตัวกันนะฮะ เดียโก้ลูเก้นะเป็นผู้รักษาประตูที่ให้ยืน ตัวจริงในครึ่งฤดูกาลหลังนะครับ รอบ closing stage นะครับ ก็ทำผลงานได้ดีมาช่วงแรกๆ แต่ช่วง 2 เกมสุดท้ายเนี่ย ที่เห็นนะฮะเรตติ้ง 5 เกมสุดท้ายเนี่ย 8 9 8 และ 5 5 เนี่ยโห เจ็บใจมาก 2 เกมสุดท้ายนี่เดียโก้ลูเก้ ผีออกไปเลยนะฮะทำให้ 2 เกมสุดท้ายเนี่ยแพ้ไปนะครับ นี่นะครับ แพ้ไป 1-5 กับแพ้ไป 2-3 นะฮะ ก็ทั้งสองเกมเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูตัวสำรองลงมาช่วยก็คือเนี่ยครับ ลงมาช่วยก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ <laughs> นี่นะ ลงมาก็โดนนะ ส่วนอีกเกมหนึ่งเนี่ยก็ลงมาเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ ก็ลงมาช่วยได้เยอะเลยนะเกมสุดท้ายนะครับ อ่ะสรุปแล้ว สรุปแล้วก็เดียโก้ลูเก้เนี่ย ทำได้ดีในช่วงหนึ่งนะฮะแต่ ช่วงท้ายไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็ลงไป 19 เกมนะครับ เสียไป 24 ประตูนะฮะ เรตติ้งอยู่ที่ 7.05 นะครับ น่าจะเหมาะกับ ตำแหน่ง ตัวสำรองมากกว่า หรืออาจจะเป็นมือ 3 ไปเลยก็ได้นะฮะลีโก้ลูเก้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวผู้รักษาประตู อีกหนึ่งตัวนะครับดาเมียน ปาลอสนะครับ ตัวนี้ผมให้ยืน ครึ่งฤดูกาลแรกนะครับ รอบ Opening Stage นะครับ ก็ทำผลงานไปได้ดีในระดับหนึ่งนะลงไป 19 เกม แล้วก็สำรอง 2 ก็สำรอง 2 เกมสุดท้ายเลยที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เสียไป 23 ประตูนะครับ ส่งได้ 1 ครั้งด้วยนะ อาจจะเป็นลูกโยนยาวนะครับ แล้วก็เรตติ้งจบที่ 7.24 เกือบสอบผ่านเลยครับตัวนี้นะฮะอายุน้อยด้วยนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ยืนตัวจริงในระยะยาวนะฮะน่าจะเหมาะกับตำแหน่งมือ 2 มากกว่านะครับ อ่ะไล่ต่อไปนะครับ ควรพาโบ โววัตตานะครับผม เป็นกองหลังที่ผมให้ลงเล่นค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ผลงานตามที่เห็นเลยแต่ tackling ได้ถึง 4 เลยนะลงไป 6 เกมสำรอง 6 tackling ได้ถึง 4.0 เลย tackling ค่อนข้างเยอะนะเรตติ้งจบที่ 7.17 นะครับ ก็วิ่งค่อนข้างช้านะฮะ ผมก็เลยมองแล้วให้เป็นตัวสำรองดีกว่านะครับ ตัวต่อไปนะฮะลาอูดาเมียนี่นะครับ เป็นแบ็คขวานะฮะลงไป 19 เกมนะครับ สำรอง 1 นะ ยิงไป 1 ส่งไป 2 ผ่านบอลสำเร็จ 78%นะครับ ยิงเข้ากรอบ 78%ด้วยนะ แล้วก็เรตติ้งจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ 6.95 นะฮะ ต่อไปดานิเอล โอเลลาน่านะครับ ผมเป็นกองหลังแล้วก็เล่นแบ็คขวาได้ด้วยเป็นดาวรุ่งนะครับ ค่าพลังก็พอไปวัดไปวาได้นิดหน่อยนะฮะ ผมส่วนใหญ่ผมให้ยืนเป็นตัวกองหลังตัวกลางนะครับลงไป 34 เกมเกือบลงครบทุกเกมเลยนะฮะ tackling ได้ 3.6 ผ่านบอลสำเร็จ 6 76%ผ่านบอลค่อนข้างดีด้วยนะครับ เรตติ้งจบที่ 7.21 ก็เกือบสอบผ่านเลยครับตัวนี้นะฮะ ก็ใครเล่นทีมเล็กๆก็สามารถเอาตัวพวกนี้ไป สำรองหรือหมุนเวียนได้นะครับ ฮูริโอเซซ่าไซดาน่านะครับ เป็นแบ็คขวาอายุเยอะแล้วนะ อายุเยอะแล้วนะครับ ก็เล่นค่อนข้างดีนะลงไป 23 เกมนะครับสำรอง 2 ยิง 5 ส่ง 5 ผ่านบอลสำเร็จ 78%นะ แล้วก็ยิงเข้ากรอบถึง 73%เลยนะครับ เรตติ้งตัวที่ 7.52 ครับ ตัวนี้ผมให้ยืนแบ็คขวา แล้วก็มีบางเกมเนี่ยผมให้ไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะฮะถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ แต่ว่าอายุเยอะแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้ใช้สอยใช้ประโยชน์กับตัวนี้ ไปอีกกี่ฤดูกาลนะครับ ไม่น่าจะเยอะนะ ก็จดชื่อไว้ก่อนก็ได้นะ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องอายุการใช้งานนะครับ ต่อไปนะฮะเป็นแบ็กซ้ายตัวเดียวของทีมเลยนะฮะคือกุสตาโว ดูเอนานะครับ ลงไป 36 เกมนะ แล้วก็ยิงไป 5 ส่งไป 3 Man of the Match ไป 2 ผ่านบอลสำเร็จ 76% แล้วก็ tackling ได้ 2.1 ด้วยนะครับเรตติ้งจบที่ 7.42 ถือว่าสอบผ่านแบบฉิวเฉียดเลยนะฮะ ก็เป็นตัวเดียวเลยแบ็กซ้ายของนิวิลขาดแคลนมากเลยนะฮะ แต่โชคดีที่ไม่ค่อยได้เจ็บด้วย <laughs> ก็เลยได้ลงยาวๆเลยเกือบครบทุกเกมเลยนะครับ ฟาร์นันโด โครซ่านะครับ เป็นกองหลังดาวรุ่งก็ไม่เชิงดาวรุ่งแล้วอายุ22 23 แล้วนะครับ ค่าพลังค่อนข้างสวยนะฮะ ลงไป 36 เกมขึ้นไปส่งได้ถึง 10 ครั้งด้วยกันเป็นกองหลังที่ขึ้นไปส่งได้เยอะมากเลย <laughs> แล้วก็ Man of the Match ได้ 1 เกมนะครับ ผ่านบอลสำเร็จ 80% โอ้โห ผลงานส่งบอลให้เพื่อน 10 ครั้งแล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ 80%ถือว่าเป็นกองหลังที่ผ่านบอลค่อนข้างดีตัวหนึ่งเลยนะ แล้วก็เรตติ้งจบที่ 7.42 ผ่านสอบผ่านแบบฉิวเฉียดเช่นกันนะ จดชื่อไว้ได้เลยกับตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปนะฮะเป็นดาวรุ่งคริสเตียนกราบินสกี้นะครับเป็นกองหลังด้วยแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับได้ด้วยนะครับ ค่าพลังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แต่ว่าเล่นดีนะฮะ ต่อไป 33 เกม ยิง 2 ส่ง 4 Man of the Match 2 ผ่านบอลสำเร็จ 76% tackling ได้ 3.4 ยิงเข้ากรอบ 88%โอ้โห ดีทุกอย่างเลยนะ แล้วก็เรตติ้งจบที่ 7.61 ด้วยนะ สอบผ่านหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่รังเกียจกับค่าพลังที่มองเห็นนะ ถือว่าเล่นดีตัวหนึ่งเลย แต่ก็ไม่มั่นใจว่าถ้าไปอยู่ทีมใหญ่ๆ อย่างแมนยูลิเวอร์พูลบาร์ซ่า บาเยิร์นยูเวนตุส ปารีสแซงต์แชร์แมงอะไรพวกนี้นะ จะเล่นดีอย่างที่เล่นกับในลีกอาร์เจนตินาหรือเปล่าก็ไม่ชัวร์ลองไปทดลองได้นะครับ ต่อไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งนะครับออสการ์ลูเซโลนะครับผมตัวนี้ จริงๆผมกะทดลองแบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวนะแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนบาดเจ็บไปถ้าจำไม่ผิด ไม่ใช่เหมือนมีอยู่ช่วงหนึ่งอะไรไม่รู้อ่ะผมก็เลย drop ตัวนี้ไว้นะครับ ก็ลงไปเพียง 8 เกมสำรอง 6 นะฮะ ส่งไป 2 ผ่านบอลสำเร็จ 76%นะครับ tackling ได้ 1.0 นะครับเรตติ้งจบที่ 7.14 นะครับ ก็ยังอยากจะทดลองตัวนี้อีกสักครั้งนะ แต่ว่าคง โอกาสน่าจะยากแล้วต้องไป <coughs> ทดลองทีมอื่นๆนะครับ เพราะว่าไอตัวเนี้ยไอ กาบินสกี้อ่ะดันเล่นดีแล้วก็เล่นดีต่อเนื่องเลย <laughs> ก็เลยให้ลงตัวจริงยาวๆทำให้ไอลูเซโนเนี่ย ที่กะจะทดลองเหมือนกันก็ ไม่ได้ทดลองแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่าก็จดชื่อไว้ก่อนได้นะครับ เพราะเป็นดาวรุ่งทั้งคู่เลยนะเป็นฟิลตัวรับทั้งคู่เลยนะครับ ต่อไปนะเลโอนาร์โด ปอนซิโอนะครับเป็นดาวรุ่งมิดฟิลด์ตัวกลางเล่นแบ็คเล่นปีกขวาได้นะครับ <coughs> ลงไป 26 เกมสำรอง 3 ยิง 8 ส่ง 4 Man of the Match 1นะฮะ ผ่านบอลสำเร็จ 76%เรตติ้งจบที่ 7.21 ถือว่ายังไม่เข้าเป้าเข้าตาเท่าไหร่นะ โอกาสได้ลงค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่า ผลงานก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ก็ น่าจะเหมาะกับ ตำแหน่งสำรองซะมากกว่านะ ให้ยืนตัวจริงยาวๆไม่น่าจะไหวนะครับ ปีกขวาธรรมชาตินะครับแม็กซิมิลิอาโน โรดิเกสนะครับ ตัวนี้ผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ ก็ ทำได้ดีแต่ยังไม่ดีพอนะครับ ลงไป 21 เกม สำรอง 4 ยิง 5 ส่ง 9 นะครับ แล้วก็ผ่านมาสำเร็จ 76% เรตติ้งจบที่ 7.08 นะครับ ก็ยังไม่เข้าตาเท่าไหร่อาจจะแบบยืนตำแหน่งที่ตัวเองไม่ถนัดก็ได้นะ ผมก็ไม่ชัวร์ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าอายุน้อยนะจดชื่อไว้ได้ <laughs> สำหรับที่ท่านที่เล่นทีมเล็กๆก็พวกนี้สามารถเอาไปเป็นอะไหล่ได้นะฮะ ต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวชูโรงของทีมเลยนะครับดาเมียนแมนโซนะครับเป็นดาวรุ่งมิดฟิลด์ตัวรุกที่ค่าพลังค่อนข้างสวย และก็เล่นดีมากๆเลยนะครับ ลงไป 31 เกมยิงไป 19 ประตูนะฮะ ผ่านบอลให้เพื่อนได้ 6 ครั้งนะครับ man of the match ได้ 6 เกม ผ่านบอลสำเร็จ 71%เรตติ้งจบที่ 7.74 นะครับ ผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางบ้าง กองหน้าต่ำบ้าง หรือกองมิดฟิลด์ตัวรุกบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ ตัวนี้ Request Recommend เลยนะครับ เล่นดีจริง ๆ นะครับ และอายุน้อยด้วยนะแต่ว่าค่าตัวก็ สมน้ำสมเนื้อนะครับ ทีมระดับกลางๆถ้าเปรียบเทียบอย่าง ดิวิชั่น1ของอังกฤษก็ถ้ามีเงินมากหน่อยตัวนี้แนะนำให้ซื้อไปใช้งานได้เลยนะฮะ สามารถแบกทีมขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับ นิโคลัส ปาโว ปาฟวิโอวิชนะครับผมแหมชื่อก็อย่างพวกเซอร์เบีย พวกยูเครนอะไรพวกนี้เลยนะแต่ว่าเป็นสัญชาติอาร์เจนตินานะครับ เป็นกองหน้าตัวต่ำนะ ผมให้ยืนหน้าต่ำลงไป 13 เกมสำรอง 3 นะครับ ยิง 4 ส่ง 2 man of the match 1 ผ่านมาสำเร็จ 75%เรตติ้งจบที่ 7.19 ก็ยังสอบไม่ผ่านนะ ยังไม่เข้าตาเท่าไหร่ตัวนี้นะครับ มีหลาย ๆ เกม ไม่ใช่โอ้ไม่หลาย ๆ เกมจริง ๆ นะ ผีเข้าเกมเดียวแล้วนอกนั้นออกเลยนะครับ 60 6 6 7 เนี่ย โอ้โห เล่นดีเกมเดียวนะ 5 เกมสุดท้ายที่เห็นเมื่อกี้นี้ครับ ต่อไปนะครับ มาโรโลซาเลสนะฮะเป็นดาวรุ่งกองหน้าตัวต่ำเล่น เป็นพวก ซ้ายขวา ตำแหน่งคล้ายๆลามินยามาลนะครับ เป็นดาวรุ่งด้วยนะฮะก็ลงไป 36 เกมสำรอง 1 ยิง 9 ส่ง 10 ยิงดีส่งดีนะครับ มีผลงานให้เห็นแล้วก็man of the match ได้ 2 ผ่านมาสำเร็จ 73%แต่เรตติ้งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะได้แค่ 7.24 เองนะก็ถือว่ายังสอบไม่ผ่านนะ แต่อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยก็ได้นะครับ แต่ค่าพลังก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ จดชื่อไว้ก่อนได้นะครับ ลูเบนดาริโอไกเกนานะครับ เป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งที่ผมให้ยืน ครึ่งหลังนะหรือรอบ closing stage นะครับ ก็ ผลงานหมายถึงยืนหน้าเป้านะฮะผลงานก็ลงไป 25 เกมสำรอง 1 ยิงไป 12 นะครับ ผ่านบอลให้เพื่อนได้2 man of the match ได้ 2 ผ่านบอลสำเร็จ 77%ยิงเข้ากรอบ 72%แล้วก็เรตติ้งจบที่ 7.50 นะครับ เล่นดีแต่ประตูยิงได้น้อยไปหน่อยนะครับผมก็ไม่เหมาะที่จะเป็นตัว จริงแบกทีมนะครับ น่าจะเป็นตัวสำรองมากกว่านะครับ ตัวสุดท้ายนะเจอมาริอัลนะครับผมเป็นศูนย์หน้าที่ผมทดลองในครึ่งฤดูกาลแรกนะครับ ลงไป 30 เกมนะครับ30 เกมเนี่ย ครึ่งฤดูกาลแรกยืนหน้าเป้า 19 เกม แล้วครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยลงมายืนหน้าต่ำอีกนะครับผมก็ทำให้ลงได้ค่อนข้างเยอะนะครับยิงไป 21 ประตูนะครับส่งไป1 man of the match ไป 5 ผ่านมาสำเร็จ 72%ยิงเข้ากรอบเพียงแค่ 56%เองนะยิงนกยิงไม้ยิงแจกแฟนบอลเลยนะ เรตติ้งจบที่ 7.79 นะครับ ตอนลง 19 เกมแรกเนี่ยเรตติ้งขึ้นไป 8 จุดหน่อยๆนะครับ ก็ พอครึ่งหลังเนี่ยได้มีโอกาสลงเป็นกองหน้าตัวต่ำทำให้เรตติ้ง drop ลงเหลือ 7.79 นะครับ ตัวนี้เหมาะกับหน้าเป้ามากกว่านะฮะ เล่นดีก็เหมือนตัวเมื่อกี้นี้นะครับไกเกน่านะเล่นดีแต่ประตูน้อยไปหน่อยนะ ไม่เหมาะที่จะเป็นตัวแบกทีมในเกมรุกนะฮะตัวปั้นประตูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ น่าจะเป็นตัว support มากกว่า หรือเป็น นักเตะตัวสำรองมากกว่านะครับ โอเค ตามนี้นะที่เหลือที่อยู่ในชุดเราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ใช้งานเต็มที่แค่ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็มีแค่ ดาเมียนแมนโซตัวเดียวที่ผมแนะนำแบบเต็มปากเต็มคำว่าเล่นดีจริง ๆ นะครับ ที่เหลือก็เอาไปลองทดลองใช้ได้นะว่าจะเหมาะกับ ทีมของท่านหรือเปล่ากับตำแหน่งกับแผนที่ท่านใช้จะเหมาะเข้าเกมเข้าแผนหรือเปล่าก็ไปลองใช้ดูนะครับ โอเค รอบหน้าจะเป็นทีมต่อไปนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วกับงานทดลอง Newell's Old Boys นะครับผมกับ การทดลองใน Data Original นะฮะ ก็ฝากกดไลค์แชร์ฝากกด subscribe ช่อง One Channel ด้วยนะครับ ขอให้สนุกแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ